ครูหงคะลูกติดมือถือติดแท็บเล็ตแก้ปัญหายังไงดีคะ
โอ้โฮ อันนี้เป็นปัญหาที่คลาสสิกมากที่พ่อแม่มาถามครูเยอะที่สุดเลยนะในช่วงนี้นะคะ เด็กติดเกมอะไม่ผิด เด็กติดซีรีส์อะไรก็ไม่ผิด เพราะว่าคนเราอะเราเกิดมาชอบ entertain อย่างคุณแม่บางทีเป็นไหมเราก็อยากจะอยู่ในซีรีส์นั้นอยู่ในโซเชียลบางตัวแบบดำดิ่งเป็นการพักผ่อนใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ผิดก็คือเด็กเนี่ยหนึ่งเลยนะ บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ก็เลยติดงอมแงมจนแบบข้าวไม่กินน้ำไม่อาบ แล้วก็โมโหร้ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้สอนวิธีให้ลูกเลิกติดเกมหรือลูกเลิกเล่นเกมอะนั้นเป็นไปได้ยากมาก แต่เราจะสอนวิธีใหม่ค่ะ ให้เขารู้จักการจัดการเวลา และสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ คือเล่นเกมได้นะ แต่ทำการบ้านก่อน เล่นเกมได้นะ แต่รับผิดชอบกับงานที่บ้านก่อนที่แม่มอบหมายให้ และให้เขาเล่นเกมเป็นเวลาค่ะ อันนั้นแหละค่ะจะเป็นการที่สอนให้เขาอะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน แล้วก็ควบคุมเวลาควบคุมตัวเองได้ดีด้วย แล้วก็บริหารเวลาได้ดีด้วยค่ะ